เกี๊ยวทอดไส้ชีส วัตถุดิบ ดาริน มอสซาเรลล่าชีส สูตร low sodium ชนิดเส้น หมูบด ซอสสำเร็จรูปสำหรับหมักหมู แผ่นเกี๊ยว น้ำมันสำหรับทอด น้ำจิ้มไก่ วิธีทำ นำหมูบดมาหมักด้วยซอส คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใช้เวลาหมักประมาณ สิบห้า นาที เมื่อหมักหมูได้ที่แล้ว ขั้นตอนต่อมาคือ นำหมูบดมาวางบนแผ่นเกี๊ยว และเพิ่มระดับความอร่อยฟิน ด้วยดาริน มอสซาเรลล่าชีสชนิดเส้น จากนั้นห่อเกี๊ยวให้ปิดสนิท ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ท่วม รอให้น้ำมันร้อนจัด จากนั้นลดไฟให้อยู่ในระดับปานกลาง นำเกี๊ยวที่ใส่ไส้เตรียมไว้ลงทอด พลิกกลับด้านให้หมูสุกทั่วถึง และชีสละลาย สังเกตว่าเกี๊ยวจะมีสีเข้ม ให้รีบตักขึ้น และซับน้ำมันออกเพื่อไม่ให้อมน้ำมัน เพียงเท่านี้ก็จะได้เกี๊ยวกรอบๆไส้ชีสแน่นๆ ทานคู่กับน้ำจิ้มไก่ เมนูนี้การันตีความอร่อยแน่นอน อยากกินชีส คิดถึง Good Dairy Farm